เจ็บใจ ก็ร้องไห้ออกมา หากน้ำตา
ไปแล
มันช่วย้ให้บรรเทา
ว
ปล่อยให้เธอไป ไปกับใคร้
มาแล วหมดข่าวอะไรก็เล่นรายการ
เขา ให้นายรู้ว่ายังมีเราเป็นเพื่อนนาย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยปูดเฮ้ย มาแล้วเอนดูโร ไปแล้วมาแล้วแล้วตอนสองเอนดูโรครับ เรียบร้อยครับ ไหนทีมซ้อนสองเอนดูโรโอ้ผมมาตามสูตรครับ มาทำอะไรก็เล่นรายการ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยปูดเฮ้ย เร็วเร็วเร็วเอาดูเราใครจะไปล่มหรอกคุณตัวน่ะ มันก็ใช้ได้แล้วครับ เอาเร็วด้วย ทำไงเราก็ดิ ดาราเราก็มาด้วยดารา ติ๊กต็อก ครับ มาติดแล้วเอาลุยต่อเอาโยตันน้ำมันเรือครับแต่ก่อนขโมยน้ำมันขาย เอาลุยเอา เฮ้ยปิ๊กปิ๊กปิ๊กลุยปิ๊ก เอาลากลากลากช่วยเอา นี่ครับ เอ็นดูโรตัวเล็กครับ เอาลุยเต็มเสียงมาเลย เอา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 ดูครับดู เอาเอา เอามาใหม่ครับ ตะเปาครับตะเปาเฮ้ยปูนปูนจัดการกันเลยเร็วปูนเร็วเร็ว มาแล้วหมดคันครับเรียบร้อยเรียบ เอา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  ชุดปอกครับ เขามาแล้วครับ หมุนต้นไม้ครับ เอาลบมัน เป็นยังไง อ่อนแน่ เอาเขาลองลองทางเอนดูโรครับ เออเพื่อจะเอาลงแข่งเหรอ ไปแล้ว ว่าจมแล้ว เอาอันนี้ เขาบอกว่าลองกำลังเออเออเออดึงดึงดึง ตะเปาครับสายเสริญสายเสริญครับ ไปแล้ว
ทับสามดิ
ทำไม ก็ทำเอาปล่อยมือมาเลยเออ
ไม่ทับดีนะไม่
ไปไอ้จดอัน มึงก็ดิ เออ ไม่ไหวครับ ไม่ไหวเปลี่ยนตัวครับปูนเป็นไงปูน ตกหลุมเฉยๆไปแล้วไปแล้วไปแล้ว เฮ้ย ไปแล้วครับ พอครับ <laughs> ยังอีกเยอะ อันนี้ก็ ประมาณก็ หลุมสร้างครับสร้าง สร้างบ้านเราครับ ไม่ได้เอากล้องหมวกกันน็อกมาวันนี้ ได้แค่กล้องโทรศัพท์วันนี้ ครับ ไหนดูหัวข้างหลัง เออนะนิดหนึ่งครับนิดหนึ่ง <laughs> อันนี้ไม่มีบางคน ดูลายนี้ลายนี้ครับ ดูบักปูนมันจะมานะครับนี่น้ำน้ำซับป่าครับ เส้นทางเอนดูโร มึงเต็ดบักปูน ไม่ต้องคืน งานแข่งตัวนี้ต้องต้องจูงอย่างเดียว เออนั่นเออ งานแข่งครับงานแข่ง ไปเลยฮะ มาแล้ว มาแล้วเอา ลุยลุยเออ เอาเต็มระบบ ไม่ต้องห่วงยางไปไรปิดครับปิด เดินดูทางหน้าดูทางหน้าลุยลุยลุยเอาดับอีกแล้ว มาโจตันนะโจตันมันแข่งกันสองคนครับวันนี้ ปูนไปไม่รอดครับปูนไม่รอดครับ เอาเด็กน้อยมาเชือดครับวันนี้ เอาลุยลุยลุย โอ้โหเสียง เสียงไม้ดังกวดกวดไปเลยวะ เอามาทางนี้ครับมุมนี้ครับโจตันน้ำมันเรือคนที่สองมึงเซต เอาเลย ลุยเอา เอาเอาเอา โอ้โหโอ้โหโอ้โหโอ้โอ้โห ครับ ไปได้ครับ เอาดูบักปูนครับบักปูนเป็นจังได เฮ้ยลุยเอาเฮ้ย เละครับเละเลย เหลือหัวหน้าแก๊งครับ ครับ กระเป๋าดำพังครับ รับรองเละถึงหัวครับ แก้ว มีแต่เล็กๆครับมาด้วยครับ <laughs> ไม่ เอาลุยลุย เรียบร้อย ไปได้ครับ